ทำเนียบออกกฎคุมเข้ม 6 ข้อนะครับของสื่อมวลชนในการปฏิบัติหน้าที่นะครับเพื่อป้องกันการระบาดของโควิด -19 โดยบอกว่ามีการห้ามรุมล้อมสัมภาษณ์นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีด้วยโดยคาดว่าวันพรุ่งนี้ครับการประชุมคณะรัฐมนตรีจะประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ครับ ผู้สื่อข่าวรายงานจากทำเนียบรัฐบาลนะครับว่าวันนี้สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีออกประกาศมาตรการป้องกันการแพร่เชื้อไวรัสโควิด -19 สำหรับสื่อมวลชนที่เข้ามาปฏิบัติงานในทำเนียบรัฐบาลดังนี้ครับ 1. กำหนดจุดสัมภาษณ์นายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีและผู้บริหารจำนวน 3 จุด คือ 1. บริเวณหน้าตึกบัญชาการ 1 2. ตึกนารีสโมสร 3. ตึกสันติไมตรี ข้อ 2. ห้ามสื่อมวลชนเดินตามวิ่งตามหรือรุมล้อมนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเพื่อขอสัมภาษณ์ 3. ห้ามสื่อมวลชนเข้าตึกบัญชาการตึกสันติไมตรียกเว้นกรณีที่มีการเชิญเข้าไปทำข่าวเป็นครั้งคราวไป 4. ขอความร่วมมือสื่อมวลชนให้ประจำอยู่ในสถานที่ทำงานของสื่อมวลชนที่จัดไว้ให้ทั้ง 3 แห่งเป็นหลัก 5. สำนักโฆษกจะกำหนดจุดสำหรับการบันทึกภาพและให้สื่อมวลชนบันทึกภาพในจุดที่กำหนดเท่านั้น 6. ดำเนินการตรวจคัดกรองสื่อมวลชนที่เข้ามาปฏิบัติงานในทำเนียบรัฐบาลโดยการวัดอุณหภูมิและใช้แอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือและพ่นเชื้อสถานที่ทำงานสัปดาห์ละ2 ครั้งทุกวันพุธช่วงเย็นและวันอาทิตย์
เอาจริงๆมาตรการแบบนี้ ในส่วนของสื่อที่เขาอยู่ทำเนียบเขาก็เริ่มกันมาเมื่ออังคารที่แล้วแล้วนะคะแต่อาจจะไม่เข้มงวดชัดเจนเท่าไหร่นะคะวันนี้ทำเนียบก็เลยออกกฎมาเองเลยนะคะสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารนะคะพรุ่งนี้
อ๋อครับ ครับ
24 มีนาคมเนี่ยเขาก็คาดว่าจะมีการประชุมครม.ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ด้วยค่ะซึ่งขณะนี้เนี่ยทางสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้จัดเตรียมห้องที่จะใช้ประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ไว้แล้วโดยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็จะนั่งอยู่บนห้องทำงานที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลขณะที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่มีห้องทำงานอยู่ในทำเนียบก็จะใช้ห้องประชุม 301 บนตึกบัญชาการ 1 นะคะร่วมประชุมส่วนเลขาครม.และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในส่วนของสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็จะประจำอยู่ที่ตึกสลค.ค่ะทั้งนี้เนี่ยในส่วนของท่านนายกอยู่ระหว่างการหารือกันด้วยนะคะว่าจะให้รองนายกท่านใดไปนั่งร่วมประชุมห้องเดียวกันกับนายกบ้างซึ่งจะมีการพิจารณาตามความจำเป็นส่วนรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงเนี่ยจะให้นั่งประชุมอยู่ที่กระทรวงของตนเองซึ่งทุกกระทรวงก็มีการติดตั้งระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ไว้ที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
สำหรับการแถลงข่าวผลการประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นนายกรัฐมนตรีและทีมงานที่เกี่ยวข้องกำลังพิจารณาว่าจะใช้รูปแบบใด แต่ทั้งนี้ได้มีการเตรียมห้องโถงตึกสันติไมตรีไว้ กรณีที่นายกจะแถลงด้วยตัวเอง จะไม่ใช้ตึกบัญชาการหนึ่ง เนื่องจากสถานที่คับแคบและแออัดเกินไป เพราะมีสื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่จำนวนมาก ส่วนเจ้าหน้าที่ในทำเนียบรัฐบาลมีรายงานว่ากำลังมีการพิจารณาแบ่งเจ้าหน้าที่เป็น2ส่วน คือส่วนหนึ่งประมาณ 50% ทำงานที่บ้าน อีกส่วน 50% ทำงานที่ทำเนียบเหมือนเดิม แต่จะใช้วิธีให้ทำงานเหลื่อมเวลากัน โดยจะรอความชัดเจนอีกครั้งในสัปดาห์นี้